ต้ม หน่อไม้ไผ่ป่านะคะ วันนี้นะคะ เคียไปเก็บหน่อไม้ไผ่ป่ามาค่ะ เคียจะต้ม ต้มให้มันจืด ต้มกินกับน้ำพริกกะปิหรือน้ำพริกเกลือ เนี่ยได้หน่อไม้มาก็หั่น ก็ตัดเป็นท่อนๆอย่างเงี้ย เอาเฉพาะส่วนอ่อนๆไอ้แก่ๆไม่เอา แล้วก็เอามาใส่หม้อ แล้วก็ใส่น้ำ เติมน้ำลงไป แล้วก็เติมเกลือลงไปหน่อยหนึ่ง ก็ต้ม ต้มจนกว่าจะจืด เนี่ย แล้วเดี๋ยว พอจืดแล้วอะ เดี๋ยวเราก็จะไปปอก ปอก ปอกแล้วก็กินกับ น้ำพริกกะปิ หรือ พริกเกลือนะ พริกกับเกลือค่ะ พริกกับเกลือ แล้วก็ใส่อะไรนะผงชูรส3อย่าง เพื่อนๆลองไปทำดูนะ กินกับหน่อไม้ต้มอ่ะ อร่อยมาก แล้วหน่อไม้เนี่ยนะ จะหวานกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้มาสดๆแล้วก็ต้มเลย ถ้าค้างคืนไม่ได้นะ ถ้าค้างคืนนะหน่อไม้เขาจะแก่น หน่อไม้จะแข็ง หน่อไม้จะด้านอ่ะ แข็งกินไม่ได้เลย ไปต้มยังไงมันก็ไม่นิ่ม มันเป็นเหมือนหน่อไม้แก่เข้าใจไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปอก เนี่ย น้ำแห้งแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปปอก นี่นะคะ เอามาแช่น้ำเย็น แช่น้ำเย็นแล้วก็ปอก ปอกออกมาก็เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ แล้วก็เอาไว้กินกับน้ำพริกกะปิ หรือพริกเกลือนะ เนี่ยค่ะ น่ากินมาก